แกอายุเข้า สามสิบ ใครเป็นแบบนี้บ้าง ทั้งนอนไม่หลับหงุดหงิดง่าย เครียด ทำอะไรนิดหน่อยก็เริ่มหมดแรง แถมยังอ่อนเพลียง่ายอีก ตอนแรกก็ไม่รู้นะว่าเกิดจากอะไร แต่พอไปฟังเภสัชกรพรพัฒน์ก็เลยรู้ว่ามันเกิดจากฮอร์โมนที่มันลดลง ต่อให้เราจะกินอาหารดีๆ ออกกำลังกายมันก็ไม่พอ แต่ก็เลยพยายามหาตัวช่วยที่จะแก้ไขปัญหานี้ ไม่ใช่ปลายเหตุแบบการกินฮอร์โมน ซึ่งแบบนั้นมันอันตรายมากนะ จนได้ลองทาน Estella Pro M โฟร์ เอ็กซ์ เป็นการปรับสมดุลฮอร์โมนจากธรรมชาติ มีงานวิจัยยืนยัน และยังไม่มีผลข้างเคียง ที่กล้าทานสินค้าตัวเนี้ยเพราะได้รับรางวัลระดับโลกสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ อัพโดยเฉพาะ
ส่งสินค้าตัวนี้นะคะ ไปประกวดในนามประเทศไทยผ่านทางสำนักงานวิจัยแห่งชาติ ปรากฏว่าเราได้รับรางวัลเหรียญเงินจากเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นรางวัลที่นักวิจัยทั่วโลกเขายอมรับเป็นสินค้าวัยทองไทยตัวแรกและตัวเดียวที่ทำได้แบบนี้
ได้ยินแบบนี้แล้วยิ่งมั่นใจในตัวสินค้า แถมเจ้าของแบรนด์ยังเป็นเภสัชที่มีชื่อเสียง อย่างเภสัชกรพรพัฒน์หลังจากทานได้ สอง อาทิตย์ ก็รู้สึกได้เลยว่าปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมันหมดไป ต่อให้เราอายุจะเยอะขึ้นแต่เราก็ต้องยังสวยและสาวอยู่ตลอดเวลา กินแค่วันละ สอง เม็ดก่อนนอนตามงานวิจัยได้เลยค่ะ